ออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วยังน่ารักเหมือนเดิม
ผมชื่อนำโชคครับอุ้ย
อุ้ย กินแล้ว สวัสดีครับทุกทุกคนวันนี้นะครับ เราก็จะมาอ่าพามาดูนำโชคนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหนนะครับมินำโชคอยู่ไหนอะ
อยู่ใต้โซฟา
อยู่ในนี้นะครับ
อยู่ใต้โซฟา
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนำโชคกันนะ
เราจะมา
ไปฝั่งนู้นนะทุกคน
เอาไปมานี่นำโชคนำโชคมานี่
นำโชคนำโชคนำโชคไปแล้ว
ออกไปหน่อยลูก ออกไปหน่อย
หายแล้ว
ไม่เจอ
นำโชคหายแล้วทุกคน
เขาจะชอบอยู่ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยทุกคน
ไปยัง
ผมรู้สึกว่า
เขาอยู่ตรงนี้
โอ้น้องอยู่ในนี่น้องอยู่ตรงนั้น นั่นทุกคนน้องอยู่ตรงนั้น
ตรงไหน
นู่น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 นำโชคอยู่นี่อยู่อยู่นี่
เราจะ ยาสูบเขาจะกินไหม
เราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ว่าน้ำโชคจะเลือกอะไรระหว่างหญ้าแห้งกับหญ้าเปียกแล้วก็อาหารแล้วก็น้ำนะครับ นั่นแหละ
แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ออกมา เขาน่าจะกลัวพี่แมทธิว
นำโชคหนี
นำโชคครับ ออกมาหน่อยลูก
อีกสักพักผมจะยกโซฟาขึ้นแล้วนะครับ
นำโชคออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ยออกมาแล้ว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 
มาน้ำโชคมานี่ก่อนนำโชคครับมาสวัสดีก่อนอ่ะแมทธิวถือยื้อย่าไว้แล้วเรามาหยิบให้เขาดูว่าเขาจะกินอะไรระหว่างหญ้าแห้งกับหญ้าสดอ่ะสวัสดีครับก่อน
นิ่ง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 
สวัสดีครับ ผมชื่อนำโชคครับอุ้ย
ยังน่ารักเหมือนเดิม อุ้ย
เขากลัวความสูง
มานี่นะครับน้ำโชคกินไหม
นี่ อ่ะแล้วก็น้องลงน้องลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำโชคอ่ะอ่ะดมอะดมอะดมอะดม
น้องกลัว
กินแล้ว
อ่า
หญ้าหญ้าเปียกก็สำเร็จนะครับ
ไม่ใช่หญ้าเปียกหญ้าสด
หญ้าหญ้าสดก็น้องก็กินนะครับ นี่
ใช่
น้องกินหญ้าสดนะหญ้าหญ้าสดผ่านครับ
อือฮึน้องกิน
หญ้าสดผ่านไหมนี่ผ่านกินเลยน้ำโชคบอกอร่อยมากครับของโปรด กินอีกอ๋อไม่กินแล้ว อาหาร เดี๋ยวน้ำโชคจะไปไหนอ่ะ
ไปเลย ไปแล้วที่ที่อันนี้คือห้องน้ำเขานะคะ
ใช่ครับ
เขาจะคัน
สบาย เฮ้ยแมงปอแมงปอ
เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยน้ำโชคจะกินน้ำโชคน้ำโชคกินไม่ได้น้ำโชค
ฮึแมงปอ ไม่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 กิน
โชค no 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 น้ำโชคกินปีกไปแล้ว
ไม่กิน
ทุกคนน้ำโชคกินปีกน้องไปแล้ว โอ้
อืม
ใครออกมาน้ำโชคอ่ะ
น้ำโชคย่าย่าย่า
ไม่กินอ่ะกินก็ได้
เงียบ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 
น้ำโชคบอกกินก็ได้ ปิดไว้ไม่ให้น้องออกไปนะครับ
น้ำโชคกิน
นี่ก็จะเป็นหญ้าอ่าหญ้าแห้งนะครับ นี่ จะเราก็จะมัดรวมๆกันไว้โอ้
เป็นถุงอย่างนี้ เป็นถุงอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม
<coughs> ผมไม่ค่อยชอบกินนะทุกคนกินแบบ
ก็กลิ่นหญ้าแห้งก็หอมดี นี่
นี่นี่กินแล้ว
น้องน่ารักโอ้โหมุดเข้าไปในดงหญ้าเลย
ดู อุ้ย
เราเราไปอ่านในกระทู้มานะคะว่าอ่ากระต่ายอ่ะเขาไม่ให้กินผักบุ้งเพราะว่ามียาเยอะ
นี่ ใช่ครับ
ใช่เขาก็กลัวน้องแบบ กินเข้าไปแล้วก็จะท้องเสียค่ะ
เดสมอเล่
แต่ว่าเขากินหญ้าเขาไม่เป็นไรนะคะน้ำโชคไม่เป็นไรเลย
นี่ นี่น้ำโชคเนี่ยนะ
นี่ไม่ต้องจับน้อง
น้ำโชคไม่กินเนื้อนะครับ
หายไปปีกหนึ่งแล้วท่านผู้ชม
เอ้า ตกใส่อาหารน้อง
กระต่ายเขาจะไม่ชอบเสียงดังเนี่ยค่ะ
นี่
แมงปอหายไปหนึ่งปีกน่าสงสาร
เออเดี๋ยวมันยังไม่ตาย
เดี๋ยวให้แมทธิวเอาไปปล่อย
เดี๋ยวผมเอาไปปล่อยอะครับตอนนี้ผมเป็น
มันยังไม่ตายเหรอ
คนดีสีธัญญา
ดูน้องกินหญ้านี่ เงียบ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 
ไปเลยมาแล้ว
สรุปแล้วนะเราว่ากระต่ายชอบกินหญ้าสดมากกว่าหญ้าแห้ง
แล้วก็น้องก็ไม่ค่อยกินอาหารด้วยนะครับกินแต่หญ้ากับ หญ้าแห้ง
ถ้าไม่มีหญ้าสดน้องก็จะกิน
ใช่
อาหารของท่านผู้ชม
อันนี้มีหญ้าสดเนี่ยครับ
อาหารของเขาน่าทานอยู่นะเหมือนขนมเหมือนขนมขอบแคบยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ก็จะมี เหมือนถั่ว
ลองกินไหมแมท
ผมไม่ใช่กระต่ายครับ เฮ้ยกินแล้ว
ก็ก็น่าจะเหมือนอยู่นะ ลองชิมดูนิดนึงนี่อันนี้
ไม่เอามันไม่เหมือนเลครับ
มันก็เหมือนเลยหุยมันเหมือนไอ้นะคะท่านผู้ชมสแน็คแจ็คเฮ้ยแมท
ไม่เป็นไรครับผมไม่กินครับ
นี่ท่านผู้ชมเหมือนสแน็คแจ็คจริงๆนี่
มีกินกินโชว์หน่อยครับ
สแน็คแจ็ค อ้าวไม่ดีกว่า
กลิ่นอาจจะแบบไม่เป็นมิตรแต่ว่ารสชาติอาจจะแบบอู้อร่อย
อร่อยใช่ไหม
แต่ผมไม่ลองดีกว่าผมว่า
แต่เขากินแบบยังยังนิ่งเลยนะคะหญ้าสดเนี่ยเนี่ยดู
ใช่ นี่นะครับ
น้องจะไม่ฉี่เรี่ยราดนะคะท่านผู้ชมเขาจะแม่ น้องทำอะไรนะ
ขี้ ขี้เยอะมากทุกคน โห
เมื่อกี้กินแล้วก็ออกทางตูด
นึกว่าเม็ดมะละกอทุกคน ดูสิเหมือนมากเลย
เหมือนเม็ดมะละกอไหม
เหมือนครับแล้วก็กินอีก
กินเขาเคี้ยวเข้าไปแล้วเขาก็ออกทางตูด
ใช่
น่าอร่อยอ๋อคันปาก
ตาเหลือง
คันปากเขาบอก
เอา
คัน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 เธอว่ะดูดูน้องน้องน้องคัน
เนี่ยเล็บน้องน่ารักแต่ว่าเขาไม่ให้จับเท้านะผมก็ไม่จับ
ใช่ น้องคัน นั่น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  กินแล้วก็อึอึแล้วก็กิน
ท้องเสียหรือว่าถ่ายเหลวมันก็จะแบบ มีกลิ่นนิดนึงก็ได้นิดนึงก็ได้
เคี้ยวแล้วเคี้ยวแล้วท่านผู้ชมดู
อ่ะอยู่เที่ยว
ฟังเสียงอะไรก็ไม่รู้น่าจะเย็น
เหมือนแฮมสเตอร์เลย
น่าจะเย็นเสียงนก
โอ้ยอย่างน้อยก็ดีกว่าผมป้อนอาหารช้างก็แล้วกัน ผม
กลัวช้าง
กลัวช้างแต่ว่าผมไม่กลัวกระต่ายนะครับ
คนอะไรกลัวช้าง
ไม่กลัว เดี๋ยวกินสีน้ำโชคเดี๋ยว
เออเอาให้น้องไงน้องก็กิน
เอ๊ะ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  no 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 ผมยังงงอยู่ว่าปากน้องอยู่ไหนตอนที่ผมเอามาเลี้ยงใหม่ๆอ่ะตอนที่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมน้องกัดแบบนั้นอ่ะ
เฮ้ยน้องอร่อยน้องบอกน้องอร่อยน้องอร่อย
ผมอยากลองกินดูมั่งอ่ะ
ลองดูแล้วครับ มันอร่อยกว่าอาหารเม็ดเหรอ เอา กินหญ้า
<coughs>
กินหญ้าเหมือนกระต่าย
ขม ไม่หวานไม่มีโอ้ขี่ขี้อีกแล้วทุกคน
น้องไปแล้ว น้องไปแล้ว
น้องไปแล้วแล้วน้องทิ้งเอ่อ
เนี่ย
ก้อนไอ้มะเม็ดมะละกอไว้ตรงนี้แหละครับ
สรุปสรุปสรุปว่าน้องชอบอะไรที่สุด
โอเค น้องชอบอ่าหญ้าหญ้าสดมากที่สุดครับอุ้ย
ใช่
มาแล้ว
อยู่ข้างหลัง
ใช่
น้องชอบหญ้าสดที่สุดแล้วก็
แล้วก็ลงลงมาก็จะเป็นอันนี้
หญ้าแห้ง
หญ้าแห้งแล้วก็อาหารบางครั้งน้องก็กินบางครั้งน้องก็ไม่กินนะครับอ่ายังไงก็ฝากติดตามเพจแมทธิวพชรพาเพลินด้วยนะครับแล้วก็ YouTube แมทธิวพชรพาเพลินเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไป ไปอุ้มนำโชคมาก่อน